สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สุรินทร์ จิรานิรามัยครับ เป็นอาจารย์อยู่ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ผมเป็นหมอแล้วก็เป็นอาจารย์นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เพื่อสำหรับไว้เลี้ยงชีพของตัวเองนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องการทอดกฐินนะครับ ซึ่งการทอดกฐินเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่ นะครับ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว นะครับ แล้วก็จะทำได้เฉพาะ ช่วงเวลาจำกัดก็คือหลังจากออกพรรษาประมาณหนึ่งเดือน นะครับ ซึ่ง ถ้าเราสมมุติว่าตัวเรามีอายุเพียงแค่ร้อยปีนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเกิดมามีพ่อแม่ทำบุญกฐินให้เราเลยตั้งแต่ปีแรก แต่ว่าปีหนึ่งก็ทำได้เพียงครั้งเดียว ฉะนั้นถ้าเรามีอายุร้อยปีก็ทำได้เพียงแค่ร้อยครั้งเท่านั้น แต่ถ้าเป็นบุญอื่นนี่เราสามารถทำได้ สาธารณะทั่วไป จะเป็นพันเป็นหมื่นครั้งก็แล้วแต่เราจะต้องการนะครับ แต่ว่ากฐินนี่เป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นกาลทาน รวมทั้ง บุญนี้เป็นบุญเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ประทานให้ ฉะนั้นจึงเป็นบุญใหญ่ด้วย ได้ทั้งพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ฆราวาสก็ได้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อผมได้ทราบถึงบุญอันนี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยตั้งใจทำตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่เลยครับ เงินก็ยังไม่ค่อยมากนะครับ แต่ก็ใช้วิธีการบอกบุญครับ ซึ่งการบอกบุญเนี่ยผมก็ใครจะทำห้าบาท สิบบาท นะ บางคนบาทเดียวก็มีนะครับ ผมก็รวบรวมมาทั้งหมดเลยนะครับ อยากจะบอกว่าครั้งแรกที่ได้ทำบุญกฐินเนี่ยมีความปลื้มปิติมากเลยนะครับ เงิน เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยที่ผมทำไปเนี่ยมีความปลื้มปิตินะ ทั้งก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังจากทำ นะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกว่าปิติใจมากว่าเราได้สร้างบุญอันนี้ นะครับ แล้วก็มีความตั้งใจว่า ก็จะทำบุญทอดกฐินเนี่ยไปทุกปีเลยนะ ตั้งแต่ปีนั้นมาเนี่ยผมก็ทอดกฐินทุกปี แล้วก็พยายามชักชวนหมู่ญาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูง ครูบาอาจารย์ ก็ไปชวนหมดเลยนะครับ นะครับ ทำบุญทุกปีฮะ ซึ่งรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันเกิดความปิติแล้วก็เกิด สิ่งต่างๆดีๆเกิดขึ้นในชีวิตมากมายนะครับ และยิ่งได้บอกบุญเนี่ยปรากฏว่า ก็ยิ่งบอกบุญได้มากครับ จากพันนะครับ ก็เป็นหมื่น จากหมื่นก็เป็นแสนนะครับ จนปัจจุบันก็บอกบุญได้เป็น เอ็ม ก็คือเป็นล้านขึ้นไปครับ ก็ทั้งจากตัวผมเองที่ทำบุญ แล้วก็จากการบอกบุญ เนี่ยญาติสนิทมิตรสหายนะเพื่อนฝูงทุกๆคนเลย นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกมีความปิติใจมาก คือรู้สึกว่ามันมีแต่ความก้าวหน้าฮะ ไม่มีคำว่าอดครับ มีแต่คำว่าได้นะครับ แล้วก็จะมีแต่คำว่าดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมครับ
คนจนทุกคนไม่ควรมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน ต้องเป็นมหา เศรษฐี กันทุกคน